ขอต้อนรับท่านสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านนะครับเข้าสู่การประชุมสภาทอล์ควันนี้สมาชิกสภาทอล์คเราหายหน้าหายตาไปหลายคนสำหรับท่านที่จะป่วยให้แจ้งล่วงหน้าก็ดีนะครับท่านควรจะรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะป่วยนะอยากให้มาประชุมกันให้พร้อมนะครับเพราะว่าเราเป็นสภาทอล์คเราอย่าไปทำตามสภาอื่นนะครับ นะสภาอื่นบางครั้งก็ ประชุม ร้อยครั้งลาเสียแปดสิบครั้งก็มีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่จะต้องพูดกันสำหรับประเทศนี้นะครับนั่นก็คือประชาชนเราเยอะปัญหาเราก็เยอะนะครับเราก็มีหน่วยงานต่างๆที่ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือรับเรื่องปัญหาของประชาชนแล้วก็แก้ไขอยู่แล้วแต่ก็มีหลายปัญหานะครับที่แจ้งแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขต้องอาศัยนักร้องมืออาชีพครับเพราะบางเรื่องเนี่ยคนที่ไม่เป็นมืออาชีพไปร้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้แก้ไขให้นะครับซึ่งประเทศเราก็มีนักร้องเยอะครับ บางครั้งร้องไปร้องมาตัวเองก็โดนร้องเข้าไปด้วยนะครับ นะ แล้วที่ยกมือนี่ก็มีอยู่ นะยกมือนี่ จะไปร้องหรือว่าโดนร้องมา
เรียนท่านประธานสภาทอล์ค สเพเหระสภาสถานอันทรงเกียรติแห่งนี้ กับผม สมภาคชูโชติ สะกดสอเสือ มอม้า
พูดพูดชื่อก็พอสะกดเสียเวลาครับ
ผมอยากจะฟ้องร้องเรียน ท่านประธานซึ่งมันเป็นเรื่องอันอันตันใจ
เดือดร้อนอะไรมาจากไหนครับ
ผมมีความสุขในการอยู่ในสภาแห่งนี้
มันมีอะไรทำให้ท่านมีความทุกข์ครับ ท่านท่านสมภาคครับ
มันแน่นอกมัน เสีย
ผมดูอาการของท่านนี่ทำให้คนอื่นมีความทุกข์มากเลยนะครับ
ท่านพนมครับ
ท่านประนมมีปัญหาอะไรครับ ไม่
ฟ้องท่านพนม ถอดรองเท้าระหว่างการประชุมสภา
ถอดรองเท้ามันจะมีปัญหาอะไรครับ
เอา ท่านประธาน ถอดรองเท้า
มันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใหญ่ ถุงเท้ามีกลิ่น เสียสมาธิดังข้อสิบสอง สมาชิกสภาต้องเคารพสิทธิเสรีภาพ ส่วนบุคคลของผู้อื่น ไม่แสดงกิริยา หรือใช้วาจา ไม่สุภาพ
ถอดรองเท้าไม่ได้ใช้วาจาอะไรครับ
แสดงกิริยา ถ้าประธานมาดูน้ำเสียงแสดงกิริยา
เขาถอดอยู่ใต้โต๊ะจะไปมุดหัวดูทำไมครับ
มันบัดได้ดูได้แค่ตาครับแต่มันได้กลิ่น
ไม่มีข้อบังคับห้ามมีกลิ่น
แต่เป็นกิริยาของกลิ่น มันเหม็น
เหม็นนี้แก้ง่ายแค่เอามือปิดจมูก
ท่านประธานครับ
เห็นไหมท่าน
ตรงนั้นท่านประธานอาจจะ
ท่านประธานที่เคารพครับ
แต่
ผมใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธาน
ท่านรองนายกใช้สิทธิพาดพิงครับเรียนเชิญครับ
ผมว่าท่านสมภาคเข้าใจผิดครับ ที่ได้กลิ่นเนี่ยไม่ใช่เพราะถอดรองเท้าครับ ท่านได้กลิ่นตอนผมถอดกางเกงหรือเปล่าครับ เพราะว่าเมื่อตอนบ่ายวันนี้ครับอากาศมันร้อนว่าแอร์เขาเปิดไม่ครบทุกตัวผมร้อนมากผมเลยดึงกางเกงไว้ครึ่งหนึ่งครับ ยืนยันครับไม่ใช่กลิ่นรองเท้าตอนบ่ายที่ได้กลิ่นน่ะกลิ่นกุงเกง
ท่านท่านสมภาคท่านเข้าใจผิดแล้วครับ
ท่านประธาน หนักหนัก
ครับ
ผมขออนุญาตนำแฟ้มเอกสาร
เพื่อไปยื่นฟ้องต่อท่านประธานถึงกิริยาการเสียดสีการหมิ่นประมาทการแสดงทุกอย่างซึ่งเป็น
ครับถ้าถ้าเรื่อง เรื่องสัพเพเหระอย่างนี้อยากให้ทำเป็นหนังสือมาดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาการประชุมนะ
มือผมจะฟ้องเขาจนว่าจะจบได้
ครับ
มันเอกสารทำอะไรมันเอกสาร
ผมว่าถ้ามีปัญหามากถอดกางเกงสู้กันไปเลยดีกว่า ครับก็เอาตามญัตติที่ได้ยื่นมานะครับว่า ถ้าจะขับเคลื่อนประเทศนี้ต้องมีนักร้องหรือเปล่านะผู้ที่ยื่นญัตตินี้ไว้เนี่ยก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจะได้ชี้แจงและอธิบายให้พวกเราเข้าใจครับเชิญท่านพนมปีเจริญครับ
ท่านประธานคงเคยได้ยินว่าหลักการตลาดที่ได้ผลรวดเร็วกว้างไกลเนี่ยในอดีต ท่านประธานคงได้ยิน ปลาใหญ่กินปลาเล็กพอมาถึงยุคหนึ่งยุคปัจจุบันปลาเร็วกินปลาช้าแต่มาถึงยุคอนาคตครับปลาปากหมา
กินอะไรครับ
กินปลาปากหุบครับท่านประธาน ก็แสดงว่าถ้าปากหุบเนี่ยเรื่องไม่เดินหน้าเรื่องไม่ไปถึงไหน เรื่องก็ไม่ดังไปไกลจนกระทั่งแบบได้ยินถึงหูที่คนที่จะแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันและอนาคตปลาปากหมาจึงกินปลาปากหุบครับท่านประธาน สังเกตไหมครับท่านประธานไม่มีข้อมูลไม่รู้จะพูดอะไรก็ถือแฟ้มขึ้นมาแหกปากเป็นปากหมาเนี่ยฮะ ไอ้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะไม่งั้นไม่ได้เกิดท่านประธาน มันก็เลยเกิดอาชีพนักร้องขึ้น เพราะรู้นี่ว่าถ้าร้องแล้วเนี่ย ร้องกับเจ้ากระทรวงทบวงกรมแล้วเนี่ยถ้าคนที่มีปัญหาร้องเอง มันก็ไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้าเรื่องไม่ไปถึงไหนไม่ได้รับการการแก้ไขจึงมีนักร้องหลายรูปแบบครับท่านประธานแบบที่หนึ่งครับนักร้องอาชีพ อันเนี้ยร้องเป็นอาชีพร้องไปเรื่อย แล้วก็ร้องไประยะระยะ พอช่วงไหนจะเงียบก็ร้องสักทีหนึ่ง อีกพวกหนึ่งก็คือนักร้องสมัครเล่น พวกนี้เนี่ยนะไม่เดือดร้อนจริงๆไม่ร้องนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะร้องยังไงก็พยายามหาที่ร้องไปเรื่อย ก็ดูว่าใครจะช่วยร้องให้ดังขึ้นพวกที่สามครับนักร้องรับจ้าง ไอ้พวกนี้ครับตอนหลังๆชักเริ่มเยอะท่านประธาน ก็รับจ้างพรรคพวกทั้งหลายพรรคการเมืองต่างๆ ถ้าจะเอาเปรียบเขาในการเลือกตั้งก็ไปรับจ้างร้องครับ เขาเรียกว่า รับร้องทั่วราชอาณาจักรครับท่านประธาน มันร้องไปเรื่อยเลยครับขอให้ได้ตังค์มันร้องหมดพวกที่สี่ครับนักร้องเฉพาะกิจ
แตกต่างยังไงครับ
ไอ้นักร้องเฉพาะกิจนี่ก็คือถ้างบเยอะหน่อยก็ร้อง งบไม่เยอะก็ไม่ร้องให้
ร้องตามกำลังงบ
กำลังงบครับเพราะว่ามันมีองคาพยพต้องมาช่วยเยอะ มีคนถือป้ายตามมีคนช่วยแหกปากตาม พวกนี้ถ้าร้องคนเดียวแหกปากคนเดียวถือแฟ้มอันหนึ่งไม่ค่อยดังครับแล้วส่วนใหญ่ประธานจะสั่งให้นั่งด้วยครับท่านประธาน แต่พวกที่สี่เนี่ยโอ้พวกนี้อันตรายครับนักร้องน้องรัก
เป็นยังไงครับ
ไม่รู้จะร้องใครก็กัดกันเองในพรรคเนี่ยนะครับ ร้องกันเองในพรรคเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะไม่เหมือนคนอื่น แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเท่าที่ผมเก็บข้อมูลมาได้เนี่ยครับ มันมีเทคนิคในการร้องนะครับท่านประธาน
เทคนิคยังไงครับ
นักร้องที่จะไปรับเรื่องร้องเรียนหรือจะไปร้องแทนชาวบ้านเนี่ยถ้าไม่มีเทคนิคการร้องเนี่ย ไม่เกิดนะครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกจังหวะ ถ้าไม่ถูกจังหวะหรือผิดจังหวะเนี่ยไม่คืบหน้าท่านประธาน
จังหวะมันเป็นยังไงครับ
จังหวะที่เขากำลังจะมีการเลือกตั้งใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ยแล้วไปร้องกับพรรคการเมืองที่แบบอยากได้คะแนนเนี่ย โอ้ยจะรีบทำให้ทันทีเพราะอยากได้คะแนน อยากได้ผลงานอยากให้ประชาชนเห็นว่าเฮ้ยเห็นไหม ร้องมาทำให้ทันที ไอ้พวกนี้ฮะเราจะเห็นบ่อย กับอีกพวกหนึ่งคือร้องหลังเลือกตั้ง ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่แพ้ชวนตีนะฮะแพ้ชวนตีไปร้องว่าอีกพรรคหนึ่งคู่แข่งเนี่ยทำผิดกฎทำผิดกฎหมาย เผื่อฟลุกจะให้เลือกตั้งใหม่ หรือ ยุบอันนั้นยกเลิกอันนั้นแล้วตัวเองจะได้ไปแทน ก็มีนักร้องแบบนี้ฮะ อีกพวกหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นบ่อยๆเลยท่านประธาน แหมไม่อยากเอ่ยเลยว่าเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติพวกนี้ฮะ จะร้องใกล้ช่วงโยกย้ายแต่งตั้งท่านประธาน
โอ้ร้องร้องให้คู่แข่งเสียหาย
อ่า พอรู้ว่าคนนี้แหม คะแนนเริ่มมาคนนี้ได้ขึ้นแน่ บ่อนมีมาตั้งไม่รู้กี่ชาติแล้ว ถามขอทานตาบอดหูหนวกขาเป๋ยังรู้เลยว่ามีบ่อนในพื้นที่ แต่ไม่ร้องฮะ รอจนกระทั่งได้จังหวะว่าเฮ้ยจะมีการพิจารณาโยกย้ายแต่งตั้ง ก็จะไปร้องช่วงนั้นพอดี ให้นักร้องที่รับจ้างเนี่ยพวกนักร้องรับจ้างไปช่วยร้องฮะ ผันน้ำไปอยู่เขื่อนภูมิพลแล้วไหลลงแม่น้ำโขง มีใครทำได้นอกจากนายกผมท่านประธาน